ยินดี family ดีค่ะวันนี้จะมาเก็บผัก ใบกันค่ะ
ผักสะเดาค่ะลูก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่พาน้องยินดีมาเก็บสะเดานะคะ
Okay.
สะเดาที่แม่ปลูกไว้ย้อนดูได้เลย สะเดาทวายค่ะ วันนี้มีออเดอร์ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ ดีก็ต้องเก็บไปขาย เรามาดูกัน นี่ก็จะเป็นที่เราเคยปลูกไว้นะคะ
Okay.
สะเดา ก็จะต้นประมาณนี้เพราะว่า เพราะว่าปีที่แล้วตาป่วย ไม่ได้มาดูแล ก็จะเลยต้นสูงใหญ่สักหน่อยอ่ะเดี๋ยวแม่ซูมออก เนี่ยค่ะ แต่เราก็เก็บขายได้ทุกปีนะคะทุกคน อันนี้ถึงฤดูอ้อย ก็ไม่มีเวลามาเก็บอีกก็เป็นดอกบานซะส่วนใหญ่เลย เก็บไม่ทันก็มีเก็บอยู่บ้าง มันเห็นไหม คือแบบดอกบานเยอะมากทุกคน เก็บไม่ทันจริงๆค่ะ อันนี้จะให้สะเดาก่อนฤดูสะเดานิดนึงนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ คือคนที่เขาชอบทานสะเดาเขาจะบอกว่ามันอร่อย มันจะไม่จืดเกินไป แล้วก็ไม่ขมเกินไปค่ะทุกคน เนี่ย คือปีแล้วอ่ะพ่อประสบอุบัติเหตุเนาะ ก็เลยแบบป่วยเป็นปีเลยค่ะ ไม่ได้มาตัด ไม่ได้มาดูแลรูปร่างต้น แต่ก็พอปีนเก็บได้ เนี่ยค่ะ ก็ คือเราก็จะเก็บทุกเช้า ลวกไปขาย ตามบ้านตามตลาดตามชุมชนเนี่ยแหละค่ะ แต่อันนี้ก็คือพอเป็นวันหยุดเนาะ ไปขายแล้วแบบ คนต้องการเยอะมากทุกคน อันนี้คือมาเก็บรอบสองค่ะ มันก็ดอกบานเยอะเนาะ ที่จริงมันมันก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ค่ะลูก ไหนคะ ไหนน้องดีเห็นไหมดอกสะเดาอะลูก ไหนเป็นยังไงดอกสะเดา อ๋อ เก่งมาก ประมาณสิบกว่าต้นก็พอได้เก็บขายทุกปีค่ะ มาแม่เอาหมวกลงให้มา จุ๊บไปลุยเลย
แม่หนูหนูอยากไปเก็บเราอยู่ค่ะสีขาวใจสีขาวอยู่ค่ะ
เก็บสะเดาสีขาวมานี่ค่ะแม่พามานี่ตรงนี้ดอกสีขาวสวยมากเลย นี่นี่ให้น้องยินดีเก็บตรงนี้นะ นี่ลูกสวยไหม สวยมาก ให้น้องยินดีเก็บตรงนี้นะคะ กลับแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว เราได้สะเดาแล้วนะคะเราก็จะไปจัดช่อขายใช่ไหมคะ ได้ เมื่อกี้เอาไปเข่งหนึ่ง กับแม่เก็บเพิ่มอีก สิบบาทค่ะทุกคน
Okay. Yeah.